โอ้โห อ้าว สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนนท์กับพี่ดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ คนด่าผี แม่กูมีแมวกูมาด้วย <laughs> คนด่าผีแม่งไม่ด่านานแล้วมันจะคันคอคันปาก เลยอุตส่าห์ด่าจนได้รางวัล Thailand Social Award เลยนะเว้ยมึงดูดิรางวัล Final Reach เลยนะเว้ยยึดแค่เราจะมาสานต่อสมิงโก้กัน <laughs> ใครที่ชอบคนด่าผีอย่าลืมกดไลค์ให้ถึงสัก สามพันก็ยังดี โอ้โห สาวน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
แหม่ลืมให้ข้อมูลไปเมื่อกี้นี้ <laughs> เกมผีเนี่ยก็เป็นเกมผีญี่ปุ่นนะบรรยากาศธีมเกมผีเนี่ยก็จะเป็นแนวแบบว่าวนลูปนะแล้วก็ผีมันจะค่อยๆโผล่มานะอ่ะโอเคบอกแค่นี้ดีกว่านะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่มัน <laughs> ไปไปดูดูต่อดูต่อ
หน้านี่มองไม่เห็นเลยครึมๆเลย ฮ่ายเอาละกูอ่ะกดเริ่มเลย เฮ้ยแม่งเสียงก็น่ากลัวอยู่นะเอาเรื่องอะไรเนี่ย อือกุ้งกลิ้งนี่ นน อืมอันนี้คือเริ่มเลยเหรอไอ้เหี้ยแม่งไม่เห็นตาเนี่ยอุ้ยอะไรวะ เงา
ตกใจเงาของฉันเหรอ
กูว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นกลางวันเว้ยเชื่อกู อุ้ยเหี้ยภาษาญี่ปุ่นล้วนเลยโหแม่งภาษาไทยก็ลำบากแล้วเนี่ย เหี้ยกูกลัวเงาเหี้ยนั่นวะ ตอนนี้เราน่าจะถึงที่สักที่หนึ่ง เฮ้ยมันหายไปแล้วปะอ๋อเหี้ยแล้วไปเฮ้ยแต่ตอนกลางวันเย็นๆไม่น่ากลัวหรอมั้งนี่มันเป็นตอนเย็นเว้ย จักรยานไขไว้เหี้ยมาจอดตรงนี้เนี่ยแล้วก็มีบ้านเก่าๆ ประตูบ้าน เหี้ยมันจะโผล่มาเหี้ยแม่งตกใจสัส โอ้ยเหี้ยแม่งขี่รถผ่านก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะเพราะว่าตอนนี้มันเพิ่งจะตอนเย็นนะนะช่วงแบบ กำลังใกล้ค่ำนะ มันก็ต้องมีคนอยู่แล้วแหละเจอต้นไม้ <gasps> เงา
โอเคนะเราจะเดินไปเรื่อยๆแล้วเราก็
อืมเป็นเงาของเราเนี่ยแหละค่อยๆเดินไปค่อยๆเดินไปลูก เฮ้ยกูยังไม่ได้ตั้งชื่อให้มึงเลยว่ะกูลืมไปเลยกูเรียกมึงว่ามิซาเอะแล้วกัน
มิซาเอะกำลังเดินกลับไปที่บ้าน ตอนนี้มิซาเอะได้อายุประมาณยี่สิบห้า <laughs> มิซาเอะกำลังเดิน
ไอ้เด็กเหี้ยมึงมึงนี่มันเด็กเหี้ยจริงๆเลยมึงมาขี่จักรยานนำห่าตรงนี้เนี่ย
มิซาเอะกำลังเดินกลับบ้านนะทำไมทำให้มิซาเอะตกใจขนาดนี้เนี่ย อืมเป็นเด็กเหี้ยจริงๆเลยนะเนี่ย
อ้ายบ้านหลังนี้มันจะมีอะไรหรือเปล่านะ ทำไมเสียงมันครึมๆเฮ้ยมีรถมอเตอร์ไซค์มาอีกแล้วมั้ง วู้ สะพานเนาะ เดินมาตรงนี้เป็นแม่น้ำว่ะ
มิซาเอะกำลังเดินข้ามสะพาน และมิซาเอะก็
อ่ะอุ๊หยุด จุดจุดจุด ทำไมวะมิสเอะ อ๋อรถไฟ มึงตกใจแหละวะก็แค่รถไฟเนี่ย อืมมันก็ไม่มีมีอะไรเลยเนอะ อุ้ยมิสเอหยุดทำไมอ่ะ เฮ้ยทำไมมันก้มหน้าวะ อ๋อต้องเอาเมาส์คลิก อืม เฮียแมงรองเท้าเฮ้ยโดดน้ำเหรอไอ้เฮียมิสเอแมงโดดน้ำไปแล้ว
อ๋อมิใช่
แตก ตายเรียบร้อย โอ้โหชัดเลย เสียงโดดน้ำ
เอ๊ะนี่เพิ่งเริ่มเหรอ
อ๋อเฮียนี่เพิ่งเริ่ม ไอ้ฟาดอ้าวนี่ก็มีสเอนี่ เมื่อกี้มึงโดดน้ำไปแล้วนี่ เงายังมีเหมือนเดิม
อืมฉันเริ่มหิวข้าวอีกแล้วสินะ ฉันจะต้องเดินไปซื้อข้าวกิน
มิสเอบอกเดี๋ยวก็จะมีไอเด็กเฮียปั่นจักรยานมาแน่นอนเลยเฮียตรงนั้นมีมือได้ยังไงวะเนี่ย มันมีมือวะเคียนเปิดประตูมาทักทายแล้วเนี่ย เชื่อกู ใครอยู่ในประตูนั้นเหรอ
อืมมิสอิเริ่มสงสัยแล้ว
มิสอิหันไปมองสิ ไอ้เคียนี่ขี่รถมาอีกแล้วอืมไม่มีอะไรหรอกมั้ง หุย กูว่าแล้วแม่งปิดประตูซะด้วย
อืมเดี๋ยวก็จะมีไอเด็ก
ไอ้สัตว์ต้นไม้อี
มิสอิก็เดินไป
เดินไปเรื่อยๆแล้วก็จะเจอไอเด็กเฮีย เฮียแม่งมันมองเราตลอดเลยว่ะ อีนี่ไอตัวม่วงเนี่ยอันนี้มันก็น่าจะหายไปมั้งถ้าเราเดินผ่านไป ใช่ไหม อุ้ยอ่ากูว่าแล้ว มันหายไปแล้ว คือตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะเฮ้ยแม่มันเดินแบบวนลูปวะ มันโดนน้ำเหมือนเดิมบ่ ตุ่ม อืมเรียบร้อย ไอสัตว์รอบสอง อ่า อะไรกันนี่อ่ะโอเคลองดูซิว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า โอเคเงามิสเอยังอยู่เหมือนเดิม เฮ้ย ที่มีเสียงอีกาว่ะรอบนี้ หุ้ย หุ้ย เชี่ยเชี่ยไม่เหมือนเดิมแล้ว
แกจะไปโดดน้ำอีกแล้วหรือมิสเอไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เงาพูดกูเจอแน่เลยวะ <laughs> แม่งก็ขี่ไม่รู้เวลาเวลาเลย แล้วก็จะมีเด็กเฮียปั่นจักรยานโอเค กูรู้แล้วไอ้สัตว์ไม่ตกใจแล้วมึงอะ หุยสวัสดีครับ เฮียมันหายไปวะ เฮียมันก็ไปโดดน้ำต่ออย่างเงี้ยเหรอ นี่ไงโดดน้ำอีกแล้วถูกแล้ว อืม ไอ้เฮียกูโดดน้ำสามรอบแล้ว <laughs> ยังไม่หมดอีกเหรอเหมือนเดิม อาจจะไม่เปลี่ยน แล้วยังมาตาข้าวตรงนี้ปะ เฮ้ยมันหยุดเว้ย เฮ้ยเฮียเฮียรอบนี้เงาแม่งหยุดเว้ย เฮียประตูงี้ล่ะเอาเฮียประตูงี้ปิดว่ะ เอา เชี่ยแม่งมันมามองว่ะมันมามองจากประตู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮียอะไรวะ เฮียมากองหลังมิสเอแล้วไอ้สัตว์ เห็นแม่ เฮียมันเคาะประตูด้วยเฮียตรงนี้มีแน่สัตว์แต่มันจะมาไงอะไร มันจะจำเราหรือเปล่านี่แหละ เฮ้ยมันหยุดมันหยุดแล้ว อุ้ยเฮียมันมองอีกแล้ว
เฮ้มิสเอะมึงไม่รอดแน่เลยไอ้เหี้ยตอนนี้แหละ <laughs> กูจะเอามึง
คงไม่ได้ตามมา ไอ้เด็กเฮียแม่งพ่อมึงตายเด็กเฮียนี่ เด็กเฮีย อุ้ยโอ้โห มาเป็นบอยแบนด์ <laughs> เกิร์ลกรุ๊ปนี่เฮียผู้หญิงนะ เกิร์ลกรุ๊ปเลยนะ
โอ้โหแบงค์พริ้งหรือเปล่าเนี่ยมากันสี่ห้าคนเลยนะเนี่ยเฮียมาเดวิวเดวิบิววงมามาใหม่เหรอ <laughs> มามาเดบิววงใหม่กันใช่ไหมเนี่ย
อุ้ยมันหายไป <gasps> เฮียมาข้างมุมด้วยว่ะ สัตว์เอ้ยคนดังอ่ะ
มิซาเอะมีคนมาขอลายเซ็นมิซาเอะเต็มไปหมดเลย <laughs> มันจะไม่คนนะหน้าม่วงขนาดนั้น
อืมมึงหยุดอีกแล้วหรือเจ็บแม่มึงต้องมาโดนน้ำแล้วนี่รอบที่สี่แล้วเนี่ย
โอเคมิซาเอะได้ที่แล้วเอาเลย
เอาเฮ้ย เฮ้ยมิซาเอะ ยังไง รอบนี้ไม่โดดหรอ อ๋อรอบนี้ไม่โดดเว้ยหรือเปล่าวะ มิซาเอะทำอะไรอ่ะ อุ้ยทำไมมันหันมา เอ๊ะ อะไรนะ อ้าว ไอสัตว์มึงจะไม่โดดอยู่แล้วอืมมึงฝันหรือเปล่าวะแบบฝันไปเรื่อยอย่างเงี้ยเหรอ อืม ไงต่อโอเคโดดแล้ว เฮ้ยสัตว์อ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งโคตรยากเลยเหี้ย อ๋อเหี้ยมันเปลี่ยนเลขแล้วเว้ย เอาละ
<laughs> กูบอกเลยตอนนี้แหละของจริงนะเว้ย มึงดู มึงดูเลย
เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย เหี้ยอะไรอ่ะ อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยมึงทำอะไรอ่ะ มันมาขู่เรา เหี้ยแม่งเสียงมาเลย เอาแล้วนะแม่งจริงแล้ววะ เงามาแล้ว อุ้ยเหี้ยเอาแล้วมึง เหี้ยเอ้ยมิสเอแม่ง มันเหมือนมันโดนแบบ โดนผีตามอ่ะเนี่ยดูรู้เหี้ยมืดแล้วด้วย อุ้ยเหี้ยมันมันมาเอบข้างเสา เหี้ยคงไม่มีเด็กมาขี่จักรยานแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห เหี้ยมึงหันหลังได้ไหมมิสเอะกูว่ากลับไปที่เดิมดีกว่านะไม่ต้องเดินไปหรอกข้างหน้าแม่งคนขอลายเซ็นมึงเต็มเลย มึงอึดอัดตายเลยกูบอกแค่นี้แหละมาเต็มไปหมดเลยนะเนี่ย เอฟ ซี มึงเยอะมากมิสเอะ อือหือทุกมุมเลยเอ้ยคน ไอ้เหี้ยหัวขาด ไอ้เหี้ยหัวขาด
สภาพแวดล้อมมันเหี้ยลงเรื่อยๆเลยนะเนี่ยยิ่งกว่า Silent Hill ตอนนี้
หุยเอ้านี่มันไอเด็กเหี้ยนี่นี่ว่าอยู่ในเสา
ฉันเดินมาเรื่อยๆกันก็รู้สึกว่าฉัน ไม่ใช่ตัวของฉันแล้ว มิสเอบอกว่ามีเด็กเหี้ยที่ขี่จักรยาน
หุย เดี๋ยวนะ เหี้ยมันกี่ตัววะเนี่ย ไอ้เหี้ยนั่นตรงนั้นสี่ตรงไอ้เด็กเหี้ยนี่อีกสาม อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูต้องรีบเดินหรือเปล่าวะทำไมจอมันสั่นเฮ้ยเหี้ยมึงรีบเดินดีกว่าเฮ้ยโอ้โหโอ้โห เหี้ยนะวิ่งได้ปะเนี่ยไอ้เหี้ยวิ่งได้ไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โห เอาเอาเหี้ยแล้วกูไปกดอะไรวะเนี่ยเอาขอโทษขอโทษ โอ้โห เหี้ยแม่งเต็มเลย เจ็ดแม่เต็มไปหมดเลยเหี้ย มึง มึงรีบเดินมึงรีบเดินรีบเดินรีบเดิน โอ้โห อ้าว
อืมเหี้ย
แม่งมึงอยากเล่นน้ำตอนนี้เลยเด็กเหี้ยตกใจหมด แม่งมาเต็มเลย
อืมฉันรู้สึกว่าเมื่อกี้นี้มีมีใครโดดน้ำไปก่อนฉันนะฉันยังมาไม่ถึงที่ของฉันเลย มีคนโดดน้ำไปก่อนฉันได้ยังไงกันครับเนี่ย <laughs> อีม่วงเมื่อกี้เนี้ย
แม่ง อะไรวะเนี่ย อืมมึงจะโดดอีกแล้วเหรอ แมวหน้ากลับบ้านเถอะ อุ้ย เต็มเลย คุยเอ้ยมันก็มาเอามึงไปนั่นแหละ อืม
ฉันจะโดดอีกแล้วนะ อืมอืม
ป่าป่าไปสิไปเถอะมันทรมานขนาดนี้แล้วแม่งเพื่อนมึงเต็มไปหมดเลย รองเท้าอ่ะ อ๋อ เฮียมันเป็นตัวตายตัวแทนแน่เลยอะแบบ เอาคนมาโดดน้ำ จุดละตายมิสเอกแม่งไม่รอด อ่าโดดแล้วนะ
จิ๊กกู
อ่าโดด อืม เรียบร้อย <sighs> น่าจะจบแล้ว หรือเปล่า อะไรอะ เฮ้ยมันยังไม่ตายนี่ว่า มันมันโดนดึงหรือเปล่า นี่มันพยายามแบบพยายามว่ายน้ำมาเนี่ย เนี่ยมันเหมือนมันโดนแบบอะไรไม่รู้ว่ากดเอาไว้ โหเหี้ยเต็มเลย ไอ้สัตว์ แม่งมันไม่ยอมให้เราขึ้นมาเนี่ย มันไม่ยอมมีสมเอกขึ้นมามีสมเอกเหี้ยมีสเอกไอ้สัตว์เลยผิดแล้ว มีสเอกบอกไม่ฉันยังไม่อยากตาย
แกก็ไม่ต้องขึ้นมาแล้ว <laughs> แกต้องตาย แกต้องตายเท่านั้นมิสเอะนะ <laughs> แกเนี่ย ชอบโกงวงไพ่ของฉันยังไงล่ะ <laughs> แกต้องตายไอ้โง่เอ้ย
เป็นการชดใช้ เรียบร้อย ขึ้นอื่นไปแล้วกูว่า <laughs> มีสเอกูรู้ว่ามึงอยากให้กูเล่นอีก เฮีย จบแล้วไอ้สัตว์สตาฟแม่ง แบบ ก็จะเป็นเรื่องของหญิงสาวที่โดน เออไม่ได้โดนสิเขาเรียกว่าอะไรไปฆ่าตัวตายใช่ไหม น่าจะเครียดนะฆ่าตัวตายแล้วก็แบบเขาเรียกว่า วนเวียนอะ หรือไม่ก็ถูกวิญญาณที่อยู่ตรงนั้นน่ะเอาไปเป็นตัวตายตัวแทนไงอารมณ์นี้นะกูว่านะ เพราะว่ามันตอนจบมันมายืนแบบล้อมเลย มายืนเต็มเลยแสดงว่าสะพานนี้น่าจะเป็นสะพานที่แบบ คนมาฆ่าตัวตายเยอะนะสะพานเนี้ยพอขนตูดลุกกันเลยทีเดียวสำหรับซีรีส์นี้ตอนที่หนึ่งเท่านั้นเองนะเนี่ยแม่งมีถึงหกซีรีส์กันเลยใครที่อยากให้มาไวๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ข้างล่างกันเลยกันใครที่ดูจบอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่นะสำหรับคนด่าผี
เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันนะ ตอนนี้ก็ตีหนึ่งครึ่งพอดีเลยบรรยากาศแม่งครึมๆเลย เจอกันเจอกันเฮ้